แบบว่าตมตมหนึ่งในสร้างหมู่บ้านได้หมู่บ้านหนึ่งเลย
โอ้โห
อ๋อหลี
ปานนั้นผมว่าให้คือสิปานนั้นอีหลีเนาะเอายางไปได้ด้วยนี่ยางไปในพื้นที่เนี่ยเวลารถก่อสร้างนะฮะเส้นทางรถไฟความเร็วสูงพี่น้องเอ๋ยนี่สิ่งที่เราเห็นนะฮะโอ้โหบ่าวต้นเห็นอีหยังบ่เห็นอีหยังบ่
อ๋อตัวมันเนี่ยเราเล็กทุกคน
มาส่งนะฮะมาส่งอ่าแฟนมาส่งอ้ายมาส่งน้องมาส่งพ่อมาส่งแม่มาส่งลูกมาส่งหลานนะฮะก็เป็นบรรยากาศที่บอกเลยว่าอบอุ่นนะฮะชวนให้คิดฮอดเนาะที่เพิ่นบ้านก่อนหน้าที่เพิ่นบอกว่าเอ้ยถ้ามีเพิ่นสร้างบ่ได้
บ่เกี่ยวใดถ้าว่าเพิ่นสร้างบ่แม่นเพิ่นให้สร้างล้าๆใดเพิ่นเอาเงินให้ในประเทศไทยเพิ่นจ้างเงินใดเออดีแล้วเจ้ามีงานทำเจ้ามีอันเวียกเฮ็ดงานทำนะถ้าเจ้าบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำคนไทยบ่สร้างเจ้าเจ้าสิเอาหยังเอาหยังมากินเจ้าสิอยู่จังไดกินจังได
อืม
ดีแล้วประเทศไทยมีการมีงานให้เฮาทำนะทุกคน
นี่ก็เชื่อบ่ให้คิดเด้อเพียงว่านี่แค่ส่วนส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะสิ่งที่บ่าวบ่าวโบและก็บ่าวต้นได้ไปเห็นนะหลายๆพื้นที่ที่บ่าวต้นสงสัยได้ว่าโอ้เพิ่นเอาเงินมาแต่ไสมาสร้างนะบ่าวต้นนี่
นี่ นี่แหละทุกคนประเทศไทยเพิ่นน่ะนี่แหละเงินที่มาสร้างก็เงินคือเงินจากการท่องเที่ยวนี่แหละทุกคนนักท่องเที่ยวเอาเงินเข้ามาให้ประเทศไทยน่ะแต่ละมื้อแต่ละมื้อติดอันดับหนึ่งของโลกนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยเนาะทุกคนนี่แหละเพิ่นสิเอาเงินตัวนี้แหละมาสร้างทุกคนเพิ่นบ่ได้ขายแบบบ่อแร่เพิ่นบ่ได้ขายสัมปทานอิหยังอิหยังเลยทุกคนได้เงินมาจากการท่องเที่ยวได้เงินมาจากขายสินค้าเกษตรส่งออกไปต่างประเทศเพิ่นจึงมีเงินมาสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เฮาเห็นตามตอม่ออยู่ในขณะนี้นะทุกคนเนาะคือว่าประเทศไทยเนี่ยว่าฉลาดรวยพร้อม
เอ้า เอ้า
อืม
เพียงเพิ่นคือบ่ขายอ้ายทรัพยากรเอาเงินมาเพิ่นคือบ่ขาย
เพิ่นสิขายหยังเพิ่นเอาไว้ลูกให้ลูกให้หลานเพิ่นเพิ่นบ่ขายได้เอาไว้ให้ลูกให้หลานเพิ่นทุกคนเลยขายไปก็หมดสมมุติว่าแม่บาวโบแบ่งหน้าให้บาวโบอ่าสองไร่บาวโบสิขายหรือว่าบาวโบสิสร้างมูลค่าให้นาบาวโบสิขายเอาเงินหมดเลยจังไดเอ้า
โอ้ยต้องสร้างมูลค่าเด้อ้ายเพื่อสิได้
เออ
กินไปยืดๆยาวๆเด้
ถ้าสำหรับคนโง่เลยขายขิมเลยเอาเงินทีเดียวเลยบ่ได้สร้างมูลค่าให้นาซ้ำหมดทั้งนาหมดทั้งเงินหมดทั้งทุนอืม
โอ้ นี่เราเป็นอย่างนี้บาโบจะบันทึกภาพไว้นะเพื่อนะครับเพื่อจะให้นะฮะหลายๆท่านนะที่ยังบ่ทันเห็นประเทศไทยนะยังบ่เห็นว่าประเทศไทยเพิ่นพัฒนาไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่นะนี่นะนี่แหละประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งประเทศไทยแลนด์นะบอกเลยว่าแต่ละมื้อเนี่ยฮะแต่ละมื้อแต่ละเดือนนะแต่ละปีเพิ่นจะมีโครงการใหม่ๆนะฮะที่เพิ่นสร้างนะฮะขึ้นมาเนี่ยฮะสิ่งที่เพิ่นสร้างนะท่านผู้ชมนะฮะเพิ่นสร้างแล้วเพิ่นจะเปิดให้ให้ประชาชนเพิ่นได้ใช้ทันทีเลยนะแม้แต่ว่าสร้างยังบ่ทันแล้วเพิ่นก็เปิดให้ใช้ได้บางช่วงบางตอนนะเพิ่นจะบ่รอนะฮะบ่รอให้เอ่อมีการทำพิธีหรือว่าจังหยังก็แล้วแต่เนาะเพิ่นจะสร้างแล้วเปิดใช้ทันทีนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยทำเน้นทำเน้นสร้างเน้นใช้ไม่ใช่เน้นทำแล้วเพื่อโอ้อวดเน้นทำแล้วเพื่อจะโชว์ให้ชาวโลกได้เห็นว่าเขามีเขามีเขาใช้จริงเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจริงใช้จริงใช้อีหลี สร้างอีกแล้วพี่น้องสร้างอีกแล้ว
สร้างอีกแล้วสร้างอีกแล้วครับสร้างอีกแล้ว โอ้โห ปีใดนี่จานเอาเพิ่นสิแล้วนี่
โอ้จังหวะเด้อบ่าวโบกับผมมีข้อมูลในฝ่าย เอฟ ซี นะฮะให้ข้อมูลบ่าวโบกับบ่าวต้นในเด้อว่ามื้อนี้มาในนามท่องเที่ยวเนี่ยแม่นด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นนะฮะว่าประเทศไทยเพิ่นมีอีหลีบ่นะครับรถไฟความเร็วสูง
ปี ปีเจ็ดสี่บ่
ปีที่สร้างแล้วบ่อ้าย
แม่น
โอ้
ปีเจ็ดสี่บ่ทุกคนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะถ้าแบบว่าผู้ใดฮู้ข้อมูลก็คอมเมนต์ให้เบา ต้นกับเบาโบ้อ่าฮู้นำในเด้อเนาะเพราะว่า อยาก นั่งรถไฟความเร็วสูงของประเทศไทยลองเบิ่งเนาะทุกคน
ฮอดมื้อนั้นนะฮอดมื้อนั้นนะเดี๋ยวเราว่าจะมีดราม่าบ่หรือว่าจะมีเรื่องราวในการ เว้าแซะกันอยู่บ่น้อพี่น้องเอ๋ยนะเพราะว่า อ่าก่อนที่รถไฟความเร็วสูงอยู่ที่เพิ่นบ้านเพิ่นแล้วเสร็จก็ยังมีการโอ้อวดกันอยู่เดะ
อืมทุกคนนี่ตมตมรถไฟความเร็วสูงครับพี่น้องโอ้บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนา ว้าวพี่น้องนี่
เจ้าเห็นแล้วจะเป็นจั่งใดรู้สึกอิจฉาบ่อ้าย
อิสาเด้อิสาแบบว่าบ่ต้อง
อิจฉาหยังเดี๋ยวนี้
บ่ต้องยืมเงินผู้ใดอ่ะบ่ต้องยืมเงินใครมาสร้างไม่ต้องจ้างวิศวกรจากประเทศอื่นเนาะวิศวกรไทยทุนไทยครับพี่น้องไม่ต้องเป็นหนี้อืมสร้างแล้วกำไรอย่างเดียวครับทุกคนไม่ต้องใช้หนี้สิบปีสามสิบปีร้อยปีเนาะ อืม
นี่แหละคือสิ่งที่เราเห็นเนาะพี่น้องอย่างที่บ่าวต้นเราเกริ่นไปก่อนหน้านะฮะทุนประเทศไทยเองนะฮะสร้างเองนะฮะบ่เป็นภาระของลูกหลานนะฮะเก็บเงินภาษีนะฮะเพื่อมาสร้างนะฮะสร้างเพื่อให้ประชาชนเพิ่นได้ใช้เนาะพี่น้องใช้เองความสะดวกสบายที่ผู้บริหารเพิ่นเฮ็ดให้นะฮะ นี่แหละที่บ่าวเองได้เคยอ่าฟังจากบุคคลที่เพิ่นได้กล่าวเนาะว่าผู้บริหารต่างกันผลงานย่อมแตกต่างกันเพิ่นว่าเด้บ่าวต้น
แน่นอนอยู่แล้วเราผู้บริหารต่างกันก็คือฮะแหละคือครูสอนเฮาแหละครูเก่งลูกศิษย์ย่อมเก่งเหมือนกันเอออันนี้คือการผู้บริหารเก่งผู้ใหญ่บ้าน สลาดบ้าน ตัวบ้านหมู่บ้านก็เจริญนี่แหละผู้บริหารมันแตกต่างกันแบบนี้ทุกคน
แม่นบ่พี่น้องแม่นคือจั่งบ่าวต้นเลาว่าบ่น้อนะฮะแม่นหรือบ่แม่นนี่ก็ลองเบิ่งนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะก่อนหน้านะฮะที่มี เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์วิดีโอบ่าวโบนะเพิ่นว่าบ่โนะฮะประเทศไทยเคยยากจนมาก่อนเด้แม่นบ่บ่าวต้น
แม่นแม่นแม่นต้มยำกุ้ง อ่าช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเศรษฐกิจไทยก็ตกต่ำนะแต่ว่าเพิ่นฟื้นตัวเร็วเพราะว่าเพราะว่าความสามัคคีเพราะว่าความสลาดหลักแหลมของผู้นำบ้านเพิ่นนี่แหละทุกคนเนาะ แบบว่า อ่าสร้าง สินค้าเกษตรให้ไปในระดับโลกได้สร้างข้าวหอมมะลิของประเทศไทยไปขายไปต่างประเทศให้ได้ทุกคนสร้างก้านหวายหรือว่าผ้าขาวม้าให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยให้ได้นี่สุดยอดจริงๆทุกคน
โอ้โฮ บางช่วงบางตอนนะฮะที่บาโบเก็บภาพนะฮะ จุดที่มันมีการก่อสร้างนะว่าพี่น้องมาจากเชียงรากน้อยนะฮะได้เห็นนะถึงตอม่อแล้วก็จะมีการยก พื้นนะครับพื้นของถนนที่จะ ทำเป็นรางรถไฟความเร็วสูงนะฮะท่านผู้ชมครับ ของที่ของแท้เด้อนะฮะโมเมนต์ภาพ เอ ไอ ตอนนี้ถือได้ว่าเขาว่าในเขตพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วท่านผู้ชมครับนะฮะ จะได้เห็นถึงบ้านเรือนนะฮะบ้านเรือนที่แสดงถึงนะฮะจิตวิญญาณของผู้คนนะฮะที่อาศัยนะฮะอยู่ที่ริมรถไฟแห่งนี้นะพี่น้องเนาะ
ท่านอาจารย์นี่
ตอนนี้เรามาถึงที่น่าจะเป็นพระนครศรีอยุธยานะ
ฮะ
อยุธยาพี่น้องเลยนะฮะ
อันนี้ฮอดไซเลย
พระนครศรีอยุธยา
พระนครศรีอยุธยา
แม่นี่เมืองท่องเที่ยวได้ได้
โอ้อยุธยาทุกคนทุกคนนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหสถานีรถไฟอยุธยามาถึงแล้วครับพี่น้อง
มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครั้งแรกของบ่าวต้นมาเยอะควันเอ้ยที่ได้เห็น
ว่าสันไม้
ที่ได้เห็นแบบว่าอ่ารถไฟสถานีรถไฟที่เก่าแก่และก็เมืองที่อ่ากรุงเมืองกรุงเก่าเนาะทุกคนพระนครศรีอยุธยากับขอบุญขอบคุณประเทศไทยขอบุญขอบคุณการรถไฟไทยเนาะที่ได้ให้เข้ามานั่งแบบว่า อ่า รับชมวิวบรรยากาศดีๆแบบนี้ทุกคนเนาะนี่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 คนคนร้าย
ฝรั่งก็น่าจะเป็นเป้าหมายของการเดินทางมา
การเดินทางมาเที่ยวกรุงเก่าตรงนี้แหละทุกคน
สถานที่แห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่ากรุงเก่าแห่งนี้ก็สร้างเม็ดเงินมหาศาลของประเทศไทยเฮ็ดให้ประเทศไทยเจริญทุกวันนี้ก็เพราะนี่แหละทุกคนเพราะอนุรักษ์ของเก่าให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมให้คนตา ให้คนทั่วโลกอยากมาเที่ยวพระนครศรีอยุธยาทุกคนเนาะ
คือบอกให้ว่าเป็นเมืองเป้าหมายนะฮะเป้าหมายที่ฝรั่งนะฮะอยากจะเดินทางนะฮะหรือว่าชาวต่างชาติที่อยากจะเดินทางมาเยือนและสัมผัสกับเมืองนะฮะและประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะฮะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะเมืองเก่านะฮะ ประตูยังไม่เปิดนะครับตอนนี้ โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือ สถานีรถไฟนะอยุธยา จะมีทั้งฝรั่งนะฮะแล้วก็จะมีทั้ง ต่างชาตินะฮะมากมาย รถว่างเลยตอนนี้นะฮะเป้าหมายน่าจะเป็นอยุธยา สัมผัสได้นะถึงกลิ่นอายพี่น้องเอ้ยนะกลิ่นอายถึงการเดินทางนะฮะ ถ่ายญาติพี่น้องมาส่งนะฮะมาส่ง อ่าแฟนมาส่งอ้ายมาส่งน้องมาส่งพ่อมาส่งแม่มาส่งลูกมาส่งหลานนะฮะก็เป็นบรรยากาศที่บอกเลยว่า อบอุ่นนะฮะชวนให้คิดฮอดเนาะ
ป้านั่งนี้ก็ได้ป้าแดดป้านั่งนี้ก็ได้ครับ
ตอนนี้เราเข้ามาถึงจังหวัดตัวจังหวัดสระบุรีแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็ รถไฟความเร็วสูงนะฮะก็สร้างในเขต ตัวเมืองสระบุรีก็จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้
สระบุรี
อ้าวสระบุรีแล้วครับตอนนี้เราจะลงแล้วสระบุรี ไปลงเนี่ย
ผมลงข้างหน้า ผมไม่ได้ยึดตรงนี้ละโอเคครับขอบคุณครับ
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
โอ้โห ขอโทษถึงแล้วสระบุรีจะไปไหนมานี่
ฮะ
เราจะไปตรงนู้นเดินไปตรงนู้น
โอ้ป้า
อ่าเห็นหรือยัง การก่อสร้างพี่น้องเอ๋ย ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาทีนะท่านผู้ชมครับกับการเดินทางออกมาจากกรุงเทพอภิวัตร มาที่สถานีสระบุรีเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่บ่าวโมเห็นและสิ่งที่บ่าวโมตื่นเต้นนะฮะก็คือน่าจะเป็นการอยากจะมาเห็น การก่อสร้างนะฮะ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงพี่น้องเอ๋ย นี่สิ่งที่เราเห็นนะฮะโอ้โหบ่าวต้น เห็นอีหยังบ่เห็นอีหยังบ่
อ๋อตัวมันเนี่ยเราเล็กทุกคน แบบว่าตมตมหนึ่งในสร้าง หมู่บ้านได้หมู่บ้านหนึ่งเลย
โอ้โห
อ๋อหลี
ปานนั้นผมบ่ให้คือสิปานนั้นอีหลีเนาะ
ย่างไปได้บ่ทุกคนให้ก็นี่
เอายางไปได้ด้วยนี่
เพิ่น
ยางไปในพื้นที่ เนี่ยเวลารถไฟไม่มาเราสามารถเดินบนรางรถไฟก็ได้เด้ นี่จากที่เรามองเห็นพี่น้องเอ๋ยนะฝั่งนั้นนะฮะก่อนเข้ามาตัวสระบุรีนะจะมองเห็น เอ่อ มีการก่อสร้างรถไฟนะความเร็วสูงนะฮะ มาฝั่งนี้ก็จะมองเห็นอีกโอ้โหเนี่ยฮะ นี่บ่สิ่งที่อยากมาอยากมาเห็นซ้ำนี่บ่
อยากมาเห็นนี่อยากมาเห็นแบบโครงการรถไฟความเร็วสูงของประเทศไทยอยากมาเห็นเราเบิ่งทุกคนกับอยากมาเห็นแบบว่า จังหวัดสระบุรีเนี่ยเป็นจังไดเคยได้ยินแต่ชื่อบ่เคยออกมาทางนี้จักเทื่อ
โอ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปไกลกว่านั้น
อืม ไป
ห้วย ว่าแต่เฮาไปอ้าย เฮามาเฮามาสถานีเฮาบ่ลงไปสถานีบ่
บ่ได้ เขายังมาเบิ่งอันนี้เนาะ
โอ้ไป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 
บ่แม่นเฮาสิบ่เคยเห็นสถานีฮะ
ย่างเข้าไปนั่งกินน้ำก่อนที่จะข้าวจังมา กะที่ว่า จุดหมายและปลายทางและเป้าหมายของบ่าวบกกับบ่าวต้นก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่อยากเห็นสิ่งที่อยากสัมผัสนะฮะสิ่งที่บอกได้ว่าตื่นตาตื่นใจนะฮะการก่อสร้างนะฮะเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะฮะก็ได้มาฮอดแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอที่บ่าวโบเองภูมิใจนำเสนอนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะมาตั้งแต่แปดโมงนะฮะแปดโมงสี่สิบห้ามาฮอดนี่สิบโมงอ่า สิบแปดนาทีนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ นี่เส้นทางที่เราเดินทางมานะท่านผู้ชมครับ สระบุรีนะฮะพี่น้องครับนี่คือสถานีนะฮะจุดหยุดรถนะครับ จุดหยุดรถไฟ โอ้ โหฟังนี่นะฮะสิ่งที่เห็นตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเอ้าก็ที่ว่าฝากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกัน ท่านใดที่มักและชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวบูนะฮะสำหรับการเดินทางกับบ่าวต้นนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยพี่น้องได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนเราสองคนโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้วันนี้สำบายดีสวัสดีครับ
ไปไปย่างไปเบิ่งทางนั้น